พุทธวจนะ ปฐมธรรม ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายแม้แต่พระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณ แสบเผ็ด หยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าว ลาภสักการะและเสียงเยินยอว่าเป็นอันตราย แม้แก่ภิกษุผู้เป็นอรหันต์ สิ้นอาสวะแล้วดังนี้ อานนท์ เราหาได้กล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอว่าเป็นอันตรายต่อเจโตวิมุตติ อันไม่กลับกำเริบแล้วไม่ อานนท์ เรากล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอว่าเป็นอันตรายต่อการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมนี้ ซึ่งภิกษุผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมเครื่องสงบ ได้บรรลุถึงแล้ว อานนท์ ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณ แสบเผ็ด หยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะไม่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราดังนี้ อานนท์ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล